สวัสดีแฟนๆ Lunar Card Corner ทุกคนนะครับ คลิปจาก Gym Battle ในวันนี้จะเป็นการต่อสู้ระหว่างเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ deck ลิซาดอนเจอกับ deck หน้าใหม่นะครับบาชูชาร์จนั่นเอง มาดูกันว่าวันนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะกันครับ ก่อนจะเริ่มในวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ และเกมนี้นะครับเปิดมาด้วยฮิโตคังเงะ2ตัวเลยครับ แล้วฝั่งของลิซาดอนเป็นฝ่ายได้เริ่มก่อนนะครับ เข้า turn จั่ว แล้วก็โอ้โหมาถึง Precious Carry เลยครับ turn แรกได้ใบนี้นี่ถือว่าทีเด็ดนะครับ สามารถหาโปเกมอนพื้นฐานนะครับมาลงที่ bench ได้จนเต็มนะครับ กรณีนี้ก็คือได้ถึง 4 ตัวนั่นเอง ฝ่ายของ deck บาชูชาร์จเนี่ยเปิดมาด้วยมิวนะฮะ และตัวแรกครับที่เอาออกมาเป็นป๊อปโปครับ ป๊อปโป2ตัวเลยครับเผื่อไว้ก่อนครับ และยังมีที่ว่างอีก 2 ที่นะครับ เป็นโยมาวารุครับผม แล้วก็ฮิโตคังเงะอีก 1 ตัวนะครับ นี่ฮิโตคังเงะ3ตัวเลยนะครับ ตั้งแต่ turn แรก แล้วผ่าน turn เลยครับ เข้าสู่ turn ของ deck บาชูชาร์จนะครับ แล้วก็ลงเป็นมิไรดอนนะครับ แขนเหล็ก EX ครับ โอ้โห มาทรงเดียวกับคล้ายๆ deck ไฟฟ้าเลยนะครับ แล้วก็ Tandem Unit นะครับ ความสามารถของมิไรดอน EX ครับ หาโปเกมอนไฟฟ้าพื้นฐาน 2 ใบนะครับ มาวางที่ bench จะต้องมาแน่ๆเลยครับ บาชูรุนะ เห็นเตรียมไว้แล้วครับ 1 ใบ แล้วหาอีกใบหนึ่งครับ หามาเป็นบาชูรุ1ใบนะครับ 2 ใบครับ เป็นบาชูรุทั้ง 2 ใบเลยครับ อันนี้เรียกว่าตัวทีเด็ดตัวสำคัญเลยนะฮะ แล้วใช้ Nest Ball ต่ออีกครับ หาโปเกมอนพื้นฐานนะครับ มาวางไว้ที่ bench แล้วตัวที่หาออกมานะครับคือลาทิอัสนะครับ EX ตัวนี้จะทำให้โปเกมอนพื้นฐานหนีฟรีนะครับ เรียกว่า turn แรกเนี่ย หาโปเกมอนพื้นฐานมาเต็มบอร์ดทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็ใช้โปเกเกียร์ 3.0 ครับ เปิด 7 ใบหา support ครับ และหามาเป็นเปปเปอร์นะครับ แล้วก็ติดพลังงานหญ้าครับ ให้กับบาชูรุมิวเนี่ยหนีฟรีอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องพึ่งลาทีแอสก็ได้ สามารถที่จะใช้บาชูรุขึ้นไปชาร์จได้เลยครับ แล้วก็ใช้เปปเปอร์ครับ หา item และ item ติดโปเกมอน item 1ใบครับ เป็นโปเกเกียร์ 3.0 ครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งครับ เครื่องรางแห่งความกล้านะครับ บวก HP 50 ให้กับโปเกมอนพื้นฐานนะครับ deck นี้นี่เน้นพื้นฐานเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ แล้วหนีฟรีครับ เอาบาชูรุขึ้นไปครับ แล้วก็ใช้เลยครับบาชูชาร์จครับ ชาร์จพลังงานหญ้าและไฟฟ้านะครับ อย่างละ 2 ใบนะครับ ไปที่โปเกมอนบน bench ครับ โอ้โห ที่เรียกได้ว่าชาร์จ 4 ใบเลยนะครับ ที่สุดแล้วครับ นี่ท่าไม้ตายนี้ แขนเหล็ก EX คือพร้อมตีเลยครับ โอ้โห พร้อมที่จะใช้เครื่องขยายขอบใจหลายครับ ใช้บาชูรุทีเดียว แล้วเข้าสู่ turn ของ deck ลิซาดอนนะครับ แล้วก็สามาโยครับ ใช้ความสามารถเลยครับ ระเบิดใส่บาชูรุน็อกไป แล้วก็ตัวเองก็โดนน็อกด้วยนะครับ อีกฝ่ายก็ได้หยิบการ์ดรางวัลเหมือนกัน แล้วใช้เปปเปอร์เลยครับ หาไอเทมและไอเทมติดโปเกมอนเป็นหนึ่งใน support ที่เรียกว่าใช้กันเยอะที่สุดในยุคนี้เลยนะครับ ไอเทมครับหาเป็นลูกอมประหลาดครับ น่าจะพร้อมแปลงแน่ๆเลยครับ ไม่ PGS EX ก็ Lizardon EX ครับ ไอเทมติดโปเกมอนอีกใบหนึ่งครับ หาเป็นแผ่นดิส Evolution นะครับ แล้วก็ใช้ลูกอมประหลาดนะครับ วิวัฒนาการเป็น PGS EX ครับ PGS EX สามารถหาการ์ดอะไรก็ได้ขึ้นมือ 1 ใบนะครับ แล้วก็ติดพลังงานไฟนะครับ ไปที่ฮิโตคังเงะแล้วก็ติด machine ท่าต่อสู้ Evolution นะครับ สามารถที่จะวิวัฒนาการ 2 ตัวด้านหลังได้นะครับ ตัวที่เลือกวิวัฒนาการครับเป็นลิซาโดหนึ่งใบนะครับ แล้วก็เป็นลิซาโด2ใบเลยครับ โอ้โห แต่ว่าถ้าจบแบบนี้นี่อันตรายมากๆครับโปเกเกียร์ 3.0 ครับ ได้คำสั่งของบอสขึ้นมานะครับ แล้วติดเครื่องรางแห่งความกล้านะครับ ให้กับแขนเหล็กตอนนี้แขนเหล็กมี HP สูงถึง 280 แล้วนะครับ แล้วติดพลังงานเหล็กนะครับ ให้กับมิว EX นะครับ แล้วก็อาคามัตสึครับ หาพลังงานที่แตกต่างกัน 2 สีนะครับ ขึ้นมือใบหนึ่งติดไปที่โปเกมอนและอีกใบหนึ่งนำขึ้นมือนะครับ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งการ์ด support ที่ใช้กันเยอะมากๆในยุคนี้นะครับ เพราะว่าสามารถที่จะเร่งการติดพลังงานได้ครับ หามา 2 ใบครับ พลังงานไฟฟ้าและพลังงานพลังจิตนะครับ แล้วใบหนึ่งนำขึ้นมือครับ พลังงานที่ติดจากอาคามัตสึคือพลังงานไฟฟ้านะครับ และมิวครับหนีฟรีเอาแขนเหล็ก EX ขึ้นไปครับ พร้อมจะใช้ท่าไม้ตายที่ดีมากๆ อย่างเครื่องขยายขอบใจหลายนะครับ แล้วก็โจมตีเลยครับ 120 นะครับ และถ้า KO ได้ได้จั่วการ์ดรางวัล1ใบ เท่ากับได้ไปอีก 2 ใบนะครับ คุ้มค่ามากๆครับ ติดพลังงานจากมือนะครับ ไปที่ลิซาโดครับ แล้วก็ PGS EX ครับ หาการ์ด1ใบที่ต้องการจากกองเลยครับหาพลังงานไฟก่อนครับ เพราะว่า PGS เนี่ยหาลิซาดอนแน่นอนนะครับ หาพลังงานไฟ 3 ใบแบบนี้แสดงว่านี่ครับ PGS หาเป็นลิซาดอนนะครับมาแปลงฮะ แล้วก็ติดพลังงานไฟได้ 3 ใบนะ ติดที่ตัวเอง 1 ใบ และติดให้ลิซาโดข้างหลัง 2 ใบนะครับ ตอนนี้ลิซาดอนพร้อมตีนะครับ ถ้าหากว่าตีไปตอนนี้ damage คือ 270 นะครับ แล้วก็ใช้นันจาโมะเลยครับ แล้วก็ใช้เทอร่าออบเลยครับ หาโปเกมอนเทอร่านะครับ1ใบจากสำรับนะครับ ก็ไม่ได้เอาอะไรขึ้นมือครับ และหลังจากนั้นใช้เปรหามยามราตรีครับ เอาโยมาวารุครับเข้ามาในสนามนะครับ เปรหามยามราตรีนี่ก็อีกหนึ่งของดีแล้วฮะ แล้วลิซาดอนโจมตีครับ 270 นะครับ เหลืออีก 10 ไม่ได้ KO นะครับ นี่คือข้อดีของการติดเครื่องรางแห่งความกล้านะครับ โอ้โห เลือดเหลือ 10 เนี่ย ถือว่าคุ้มมากๆครับสำหรับแขนเหล็ก EX นะฮะ แล้วใช้คำสั่งของบอสครับ ดึงเอา PGS EX ขึ้นมาครับ จากข้างหลังครับ คือมีพลังงานไฟฟ้า 2 ใบแบบนี้นี่หมายความว่าแขนเหล็ก EX ใช้ท่าแรกได้ด้วยนะครับ 140 คูณ 2 ครับ กลายเป็น 280 PGS EX ล่วงเลยครับ เก็บไปอีก 2 การรางวัล เหลืออีกใบเดียวเท่านั้นครับ โอ้โห เรียกว่าเก็บการรางวัลไวสุดๆครับ ตั้งแต่ชาร์จด้วยบาชูชาร์จครั้งแรกครับ เข้า turn ของลิซาดอนลิซาดอนตีสวนเลยครับอ่ะเอาให้น็อกครับ เก็บไป 2 การ์ดรางวัล แล้วเอาอะไรขึ้นไปครับ เอามิวขึ้นไปก่อนครับ มี 2 พลังงาน เรียกว่าเกือบพร้อมนะฮะ แม่แต่ว่าถ้าจะตีให้ชนะใน turn นี้ก็อาจจะต้องหยิบตัวเล็กข้างหลังมาตีนะครับ แต่มิวเนี่ยมันเป็นการก๊อปท่านะ อาจจะก๊อปมาแล้วตีไม่น็อกก็ได้ครับอ่ะแล้วก็ใช้เป็นคันเบ็ดชั้นยอดครับ หาโปเกมอนหรือพลังงานพื้นฐานนะครับกลับเข้ากองนะครับหาเป็นพลังงาน 3 ใบเลยครับหญ้า 2 ไฟฟ้า 1 ครับ แหมดูแล้วก็อาจจะ KO ยากหรือเปล่าครับ เพราะว่า มิวนี่มันก๊อปท่าเอานะครับอ่ะ Hyper Ball ครับ ทิ้งการ์ด2ใบหาโปเกมอน1ใบ ขึ้นมือครับ แล้วหาเป็นอะไรครับ โอ้เดนทูราเดนทูราครับ โอ้โห อย่างนี้คือเดนทูล่าตัวนี้นะครับ มีความสามารถตารวมนะครับ เขาจะตีแรงขึ้น 50 และถ้าไม้ตายของเขานะครับ ถ้าหากว่ามีพลังงานไฟฟ้าติดอยู่ใบหนึ่ง มันจะบวก damage อีก 80 ครับ ก็คือ damage รวมของเขาคือ 180 ครับ แล้วตีลิซาดอนคูณ 2 นะครับ กลายเป็น 360 ครับ คือ one hit ได้นะฮะ ตีได้นะ สามารถน็อกลิซาดอนได้เลยครับ แล้วอาคามัตสึครับ หาพลังงานไฟฟ้า 1 ใบ แล้วหญ้าอีก1ใบครับ โอ้โห นี่ครับลิซาดอนคือรู้เลยครับว่าพร้อมน็อกเลยฮะ แล้วติดที่เดนทูล่าครับ2ใบฮะ มิวหนีฟรี เดนทูล่ามาแล้วครับ แล้วตีน็อกเลยครับลิซาดอนแบบ one hit นะครับ ถ้าไม้ตายนี่มันคูณ 2 นะครับ นี่โอ้โหต้องหยิบไปดูเลยครับ <laughs> เดนทูล่าทีเด็ดจริง ๆ ครับ แม่ คือ หลังจากใช้บาชูชาร์จแล้วเนี่ย ยังสามารถวิวัฒนาการขึ้นมาแล้วตีลิซาดอนได้อีกนะครับแม่ได้ข่าวว่าช่วงนี้ deck ลิซาดอนก็ comeback แล้วเหมือนกันนะ จากการแข่งที่ญี่ปุ่นนะครับ deck ลิซาดอนขึ้นมา top 4 เนี่ย เยอะมากๆนะครับ โอ้โห แสดงว่า เนี่ย deck บาชูชาร์จนี่ทีเด็ดจริงๆครับ พอเล่นเดทูล่าได้ด้วย สุดยอดมากครับแหม deck นี้น่าสนใจครับ คือนอกจากชาร์จพลังงานให้กับแขนเหล็ก EX ได้แล้วนะครับ ยังสามารถชาร์จให้กับพิกาชู EX ได้ด้วยนะ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ตีแรงมากๆนะครับ ก็เป็น deck ที่ผมบอกเลยว่าโอ้โห deck เล่นสนุกแน่ๆครับ ตีมันๆเลยครับ deck นี้ แล้วก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปในวันนี้ครับแหมไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ จากพลังของเดนทูรานะครับเอาละครับ ยังไงไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปจาก Gym Battle ของ Lunar Card Corner วันนี้จากไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ